พระพร้อมสร้อยแบบนี้ครับเหรียญรุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญเนื้อเงินช่อชัยพฤกษ์รุ่งเรืองหลวงพ่อวิชัยนะพี่นะ
New Dek Hor Amulet ส่งจริง 100% ของถึงมือทุกกล่อง ตรงปกแน่นอน มั่นใจรอรับได้เลย
สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับผมรอบเย็นวันจันทร์นะครับวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับพี่ๆนะวันนี้นะครับผมก็ได้สายหลวงพ่อกวยเข้าใหม่ครับหลายรายการเลยนะพี่นะมาเริ่มที่รายการแรกเลยนะครับน้ำมันมนต์นะครับพี่นะณตอนนี้เนี่ยเหลือไม่มากแล้วนะครับรุ่นนี้ครับเป็นน้ำมันมนต์ว่านยา16ชนิดนะครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทนะพี่นะรุ่นนี้ครับเป็นสูตรล่าสุดปี 2568 นะครับหลวงพ่อวิชัยท่านผสมนะครับว่านยา 16 ชนิดเนี่ยลงไปในน้ำมันมนต์รุ่นนี้ครับเยอะเลยนะพี่นะ น้ำมันมนต์เนี่ยสรรพคุณทางด้านนะครับบรรเทาอาการปวดเมื่อยครับใช้ทาครับบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้แบบนี้ครับพี่นะแผลพุพองน้ำร้อนลวกต่างๆแผลสดเนี่ยใช้ดีมากนะครับหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับปลุกเสกครับแล้วก็นะครับกวนว่านยาเนี่ย16 ชนิดนะครับด้วยตัวเองเลยนะครับตามตำรับตำราครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อท่านนะพี่นะแบ่งให้นะครับขวดละ250 บาทพอพี่ขวดเนี้ยนะครับมียอดมาแบ่งปันไม่กี่ขวดแล้วนะครับพี่นะขวดละ250 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ต่อมาเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมได้รูปหล่อหลวงพ่อกวยมาแบ่งปันกันด้วยนะครับมีหลายท่านถามหาเป็นจำนวนมากเลยนะครับรูปหล่อหลวงพ่อกวยครับวันนี้เนี่ยผมได้ปี 2566 นะครับรุ่นศิษย์กตัญญูนะครับมาแบ่งปันกันด้วยครับเป็นเนื้อนะครับองค์นี้เนี่ยจะเป็นเนื้อนะครับทองฝาบาทนะพี่นะแล้วก็นะครับมาพร้อมซีลเดิมๆจากวัดยังไม่ผ่านการแกะเลยนะครับรูปหล่อหลวงพ่อกวยนั่งเต็มองค์นะครับ ปี 66 ครับมีตอก 66 ชัดเจนนะครับรุ่นนี้ครับน่าสะสมเลยนะพี่นะรูปหล่อรุ่นนี้นะครับซีลเดิมๆจากวัดครับผิวไม่โดนอากาศเลยนะครับรุ่นนี้ครับ สวยกิ๊บเลยครับรูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับน่าสะสมเลยครับพี่นะองค์นี้ครับแบ่งให้นะครับองค์ละ350 บาทพอพี่องค์นี้นะครับองค์ละ350 บาทเท่านั้นนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อกวยนั่งเต็มองค์นะครับรุ่นนี้ครับ รูปหล่อเนี่ยเขาจะมี2รุ่นครับเขาจะเรียกว่านะครับถ้าแบบนี้เนี่ยจะเป็นรูปหล่อรุ่น2นะครับแล้วก็รูปหล่อรุ่น1ก็มีพี่รูปหล่อรุ่น1เนี่ยจะเป็นรูปหล่อปั๊มนะครับรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด2แบบครับแต่เป็นรุ่นเดียวกันนะครับเรียกง่ายๆนะครับจะมีเป็นรูปหล่อลอยองค์แบบนี้ครับแล้วก็รูปหล่อปั๊มนะพี่นะ รูปหล่อปั๊มเนี่ยก็น่าเก็บเลยครับเป็นพิมพ์ย้อนยุคนะพี่นะ เป็นพิมพ์ย้อนยุคปั๊มแบบนี้ครับพี่นะรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อกวยนะครับรุ่นนี้ครับเขาเรียกว่ารูปหล่อหน้าลิงนะครับรูปหล่อปั๊มแบบนี้ครับด้านข้างเนี่ยเขาก็จะปั๊มนะพี่นะสวยมากๆนะครับรุ่นนี้ครับรูปหล่อปั๊มนะครับปี 2566 เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ครับแบ่งให้นะครับองค์ละ 350 บาทเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ครับรูปหล่อหลวงพ่อกวยนะครับปั๊มย้อนยุคปี 2566 นะพี่นะ รูปหล่อรุ่นนี้ครับเขาก็จะมีนะพี่นะจัดสร้างทั้งหมด 2 แบบนะครับ จะมีเป็นรูปหล่อลอยองค์นะครับ กับรูปหล่อนะครับพี่นะปั๊มแบบนี้ครับย้อนยุคนะพี่นะน่าเก็บเลยนะครับเอาไปองค์ละ 350 บาทเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ครับแล้วก็ต่อมาเลยนะครับ มาที่รายการนะครับ เหรียญนะพี่นะรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญปี 2566 หลังหนุมานเชิญธงนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับน่าสะสมเลยนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ รุ่นนี้ครับเนื้ออัปปาก้าหลังหนุมานเชิญธงบล็อกสายฝนด้วยนะครับ ปี 66 นะครับ รุ่นนี้ครับขึ้นชื่อว่าวัดแตกเลยก็ว่าได้นะครับ ผู้คนนะครับหลั่งไหลนะครับเช่าเหรียญหลวงพ่อกวยปี 66 เนี่ยจนนะครับ วัดแตกเลยครับได้ฉายาว่านะครับ วัดแตกนะพี่นะรุ่น 2 นะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเหรียญวัดแตกรุ่น 2 นะครับ ปี 2566 เนื้ออัปปาก้านะครับ รุ่นนี้ครับย้อนยุคปี 21 นะพี่นะออกตรงโดยวัดโฆสิตารามเลยนะครับองค์นี้เนี่ยผมแบ่งให้นะครับ องค์ละ 400 บาทพอพี่รูปหล่อเนื้ออัปปาก้านะพี่นะน่าเก็บเลยนะครับ ปี 66 เนี่ยหมุนเวียนน้อยแล้วนะพี่นะรุ่นนี้ครับ แล้วก็มีของเสริมเนี่ยมีของเกด้วยนะพี่นะเช่าหาเนี่ยต้องระวังนะครับ จุดจ่ายตังของรุ่นนี้เลยนะครับเขาจะมีนะพี่นะเป็นเส้นนะครับเส้นวิ่งเนี่ยรอบเหรียญนะพี่นะรอบขอบเหรียญเนี่ยชัดเจนครับแล้วก็เหรียญเนี่ยปั๊มอักขระยันโมเนี่ยคมชัดนะครับ แล้วก็เป็นบล็อกสายฝนด้วยนะครับเหรียญเนี้ยครับขอบตัดด้านข้างเนี่ยตัดฉีกชัดเจนเลยนะครับ รุ่นนี้ครับเหรียญละ 400 บาทเท่านั้นนะพี่นะแล้วก็ต่อมาเลยนะครับ มาที่รายการนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับ ออกในนามวัดดอนประดู่นะพี่นะรุ่นนี้ครับ ปี 62 ครับนานๆทีจะได้เข้ามาแบ่งปันนะพี่นะ ผมมีนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อกวยครับ วัดดอนประดู่ครับเป็นฉากนั่งพับเพียบนะพี่นะแล้วก็จะมีปั๊มยันนะนะครับณปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะครับ บริเวณสังฆติของหลวงพ่อท่านด้วยครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันนะเศรษฐีนะครับ แล้วก็มีจีวรนะครับ ปั๊มตาวัดดอนประดู่เนี่ยชัดเจนเลยนะครับบานเนี้ยครับเกจิร่วมเสกหลายคณาจารย์นะครับ หลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอนะครับ หลวงพ่อพ้าวัดโคกดอกไม้เนี่ยก็มาร่วมเสกด้วยนะครับ แล้วก็หลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักนะครับ เกจิชื่อดังสายหลวงพ่อรวยก็มาเสกนะครับ รุ่นนี้ครับแล้วก็เสก2วาระที่วัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับ และนะครับวัดดอนประดู่นะพี่นะรุ่นนี้ครับแบ่งให้นะครับบานละ200 บาทเท่านั้นนะครับบานละ200 บาทเท่านั้นนะพี่นะฉากที่1นะครับเป็นฉากนั่งพับเพียบนะครับแล้วก็ฉากที่2ครับเป็นฉากเต็มองค์นะครับ ฉากสีทองนะครับเป็นฉากเต็มองค์แบบนี้เลยนะครับ ฉากสีทองนะพี่นะเต็มองค์เนี่ยเป็นฉากนิยมนะครับ รุ่นนี้ครับเต็มองค์นะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันนะเศรษฐีแล้วก็มีจีวรเหมือนกันนะครับจีวรชุดนี้ครับเป็นจีวรที่เขาเปลี่ยนที่โรงแก้วสรีระหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะพี่นะเขาก็จะเปลี่ยนทุกปีเนี่ยเขาก็จะนำจีวรมาใส่ด้านหลังรูปรุ่นนี้ด้วยนะครับแบ่งให้นะครับบานละ200 บาทเท่านั้นนะพี่นะฉากนี้นะครับเป็นฉากหลวงพ่อกวยครับนั่งเต็มองค์นะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นฉากสีทองนะพี่นะ บานละ200 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับธนบัตรขวัญถุงนะครับรุ่นนี้ครับเป็นธนบัตรขวัญถุงโภคทรัพย์หลวงพ่อกวยนะครับเป็นธนบัตร100 บาทนะพี่นะรุ่นนี้ครับออกในนามวัดนะครับรุ่นนี้ครับออกในนามวัดพระบรมธาตุวรวิหารนะครับเสก2วาระที่วัดพระบรมธาตุและวัดโฆสิตารามนะพี่นะรุ่นแรงครูยอดนิยมนะครับรุ่นนี้ครับพิธีเททองนำฤกษ์ปี 60นะพี่นะเป็นนะครับธนบัตรโภคทรัพย์นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีนะครับเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับรูปหล่อครับแล้วก็แบบด้านหลังเหรียญครับยันมงกุฎพระพุทธเจ้าแบบนี้ครับพี่นะสวยมากๆครับธนบัตรขวัญถุงโภคทรัพย์เนี่ยผมแบ่งให้ใบละ100พอพี่แบ่งเนี่ยนะพี่นะเอาไปใบละ100นะครับแบ่งร้อยนะครับขวัญถุงหลวงพ่อกวยครับแล้วเขาก็จะมีนะพี่นะเลขเนี่ยนำไปเสี่ยงโชคได้ด้วยนะครับแล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับ ขุนแผนนะครับรุ่นเนี้ยครับเป็นขุนแผนนะครับหลวงพ่อกวยครับรุ่นศิษย์กตัญญูปี 2566 นะพี่นะขุนแผนรุ่นเนี้ยครับน่าสะสมเลยนะครับเขาก็จะมีนะครับมวลสารเก่านะครับปี 39นะครับมวลสารเก่าทันตัวหลวงพ่อกวยเนี่ยผสมอยู่ด้วยนะครับขุนแผนนะครับเนื้อมวลสารเก่านะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังยันครูนะครับเป็นยันนะพี่นะดวงแก้วสารพัดนึกหรือว่ายันนะพี่นะนะโมพุทธายะแบบนี้ครับ ยันประจำกายของหลวงพ่อกวยท่านนะครับรุ่นเนี้ยครับด้านหลังเนี่ยก็จะเขียนว่าวัดโฆสิตารามนะครับพ.ศ. 2566 ด้วยนะครับน่าเก็บเลยครับพี่องค์เนี้ยนะครับขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับเป็นขุนแผนย้อนยุครุ่นแรกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เขาจะมีเป็นปี 39นะครับแล้วก็ปี 39เนี่ยสร้างไม่ถึง100องค์นะครับรุ่นเนี้ยครับออกปี 66นะครับเอาไปองค์ละ250พอพี่รุ่นเนี้ยนะครับ องค์ละ250 บาทเท่านั้นครับมี2องค์นะพี่นะแล้วก็ต่อมาเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมมีพระศรีวลีนะครับของหลวงพ่อวิชัยครับเป็นพิมพ์นิยมหลวงพ่อกวยครับมาแบ่งปันกันด้วยครับรุ่นนี้เป็นเนื้อผงใบลานเก่าหลวงพ่อกวยครับสร้าง 2,288 องค์นะพี่นะ รุ่นนี้ครับพระศรีวลีนะครับเนื้อดำใบลานครับผงเก่าหลวงพ่อกวยเนี่ยเยอะมากนะครับรุ่นนี้ครับ ผงเก่าหลวงพ่อกวยเนี่ยเยอะมากครับมีเป็นผงใบลานครับผงยาฝอยนะพี่นะเอาไปองค์ละนะครับ150พอพี่องค์เนี้ยครับเนื้อใบลานนะครับเนื้อใบลานเก่าหลวงพ่อกวยครับแล้วก็เนื้อดินนะครับเนื้อดินเก่าหลวงพ่อกวยเนี่ยก็มีครับองค์นี้เนี่ยพิเศษนะพี่นะด้านหลังเนี่ยเขาจะฝังเป็นตะกรุดนะครับฝังเป็นตะกรุดจานมือหลวงพ่อวิชัยด้วยแบบนี้ครับตะกรุดเงินจานมือนะครับเนื้อดินเก่าหลวงพ่อกวยครับผสมผงจินดามณีนะครับรุ่นนี้ครับเนื้อสีแดงทับทิมสยามนะครับพระศรีวลีพิมพ์นิยมนะครับรุ่นนี้ครับ หลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นครับสายหลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นผู้จัดสร้างนะครับรุ่นนี้เนี่ยผมเห็นหลายๆท่านนะครับนิยมนำไปเลี่ยมนะครับเลี่ยมทองเนี่ยห้อยคอนะครับเป็นจำนวนมากเลยครับรุ่นนี้ครับเพราะว่าเป็นผงเก่าหลวงพ่อกวยครับรุ่นนี้ครับแล้วก็หลวงพ่อวิชัยท่านเนี่ยผสมผงเก่าหลวงพ่อกวยลงไปเยอะเลยนะครับรุ่นนี้ครับด้านหลังจานมือหลวงพ่อวิชัยด้วยนะครับแบ่งให้นะครับองค์ละ200พอพี่องค์นี้ครับหลังฝังตะกรุดเนี่ยสร้างน้อยแล้วก็หมุนเวียนน้อยแล้วนะพี่นะแล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับ เหรียญกระดุมนะครับ รุ่นนี้ครับเป็นเหรียญกระดุมนะครับ หลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นเหมือนกันนะครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญนะครับตลับสำริดรูปเหมือน2บาทนะครับขนาดเนี่ยเขาจะเท่ากับเหรียญ2บาทนะพี่นะแล้วก็นะครับองค์นี้เนี่ยจะเป็นเนื้อสำริดเดชนะครับวันนะออกแดงนะครับเขาเรียกว่าสำริดเดชแดงนะครับ รุ่นนี้ครับสร้าง999องค์ครับสร้างน้อยนะครับ รุ่นนี้ครับเหรียญกระดุมแบบนี้ครับพี่นะ แบบเหมือนหลวงพ่อวิชัยครับลันเลขกำกับชัดเจนนะครับด้านหลังเนี่ยอุดมวลสารเก่าด้วยครับแล้วก็มีนะพี่นะตะกรุดนะครับปั๊มยันนะพี่นะเป็นตะกรุดทองเหลืองปั๊มยันเนี่ยชัดเจนเลยครับแล้วก็มีพลอยเสกหลวงพ่อกวยเนี่ยหลายเม็ดเลยนะพี่นะผมแบ่งให้นะครับองค์ละ350พอพี่รุ่นเนี้ยครับเหรียญกระดุมหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทนะครับเนื้อสำริดนะพี่นะเดชแดงแบบนี้ครับวันนะออกแดงนะครับแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับพระปิดตานะครับรุ่นนี้ครับเป็นพระปิดตากนกข้างสร้างบารมีหลวงพ่อวิชัยนะครับอายุวัฒนมงคล6เมษายนปี2566นะครับหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทนะครับรุ่นนี้ครับฝังตะกรุดคู่แบบนี้ครับหายากมากๆนะครับส่วนมากเนี่ยจะเจอนะครับฝังตะกรุดเดี่ยวแบบหรือว่าไม่ฝังตะกรุดเลยนะครับองค์นี้เนี่ยฝังตะกรุดคู่ด้วยนะครับด้านหลังเนี่ยมีรันเลขชัดเจนนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเนื้อใบลานนะพี่นะหลังยันอิมานินะครับหายากแล้วนะครับแบ่งให้นะครับองค์ละ200บาทพอพี่รุ่นนี้ครับปิดตาเนี่ยจะเด่นทางด้านนะครับโชคลาภค้าขายโภคทรัพย์นะพี่นะแล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับหุ่นพยนต์หลวงพี่มหาวัดเหนือครับร้อนแรงมากๆครับเป็นรุ่นล่าสุดนะครับณตอนนี้ครับพิมพ์ใหญ่เนี่ยหมดจากวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ณตอนนี้พี่พิมพ์ใหญ่เนี่ยผมหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็จะเหลือพิมพ์เล็กนะพี่นะเก็บได้เก็บนะครับพิมพ์เล็กเนี่ยผมเหลือมาแบ่งปัน5องค์สุดท้ายแล้วนะครับพิมพ์เล็กเนี่ยก็นะครับถือว่าสร้างน้อยเหมือนกันพี่แล้วก็นะครับหุ่นพยนต์ของหลวงพี่มหาเนี่ยท่านปลุกเสกตามนะครับครูบาอาจารย์ของท่านเลยครับก็คือนะพี่นะสายอาจารย์ลอยโพเงินครับสายหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักแบบนี้นะพี่นะ รุ่นเนี้ยครับเป็นหุ่นพยนต์รุ่นนารายมีเงินนะครับด้านหลังนะครับมีปั๊มนะครับอักขระยันแล้วก็มียันนะพี่นะเขาเรียกว่ายันนะนะครับนะซ่อนหัวเนี่ยครับชัดเจนเลยนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กเนี่ยยังเก็บได้นะครับพิมพ์ใหญ่นะตอนนี้พี่ราคาก็เริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับพิมพ์เล็กเนี่ยเอาไปองค์ละ350บาทพอพี่รุ่นนี้นะครับพิมพ์เล็กนะครับ350บาทครับมี5องค์นะพี่นะแล้วก็ต่อมาเลยนะครับ ผมมีนะครับตะกรุดไม้แย่ๆนะครับแบบดอกเปลือยครับยังไม่ใส่หลอดมาแบ่งปันกันด้วยนะครับรุ่นนี้ครับเป็นไม้แย่ๆจานดินสอหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับ ไม้แย่ๆเนี่ยเป็นไม้ว่านมงคลนะครับว่านมหาเสน่ห์นะพี่นะไม่ต้องเสกก็เข้มขลังครับเป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์นะครับ รุ่นนี้ครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยครับสายหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านเป็นผู้จัดสร้างนะครับไม้แย่ๆเนี่ยปกติดอกไปเปื่อยเนี่ยผมจะเปิดอยู่ดอกละ200นะครับเอาไปดอกละ150พอพี่รุ่นนี้นะครับแล้วก็ต่อมาครับแบบนะครับเลี่ยมนะครับพร้อมห้อยครับเป็นเลี่ยม3ห่วงแบบนี้ครับพร้อมห้อยเนี่ยก็มีนะครับแบบเลี่ยมพร้อมห้อยเนี่ยเอาไป200บาทพอพี่รุ่นนี้ครับปกติเนี่ยผมจะเปิดอยู่นะครับดอกละ250นะพี่นะแบบเลี่ยมนะครับหรือว่าแบบใส่หลอดนะครับเอาไป200บาทพอพี่รุ่นนี้ครับไม้แย่ๆนะพี่นะเลี่ยมกันน้ำพร้อมห้อยเลยนะครับของหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญนะครับช่อชัยพฤกษ์รุ่งเรืองครับเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับองค์นี้เนี่ยผมนำไปใส่ตลับไมคอนนะครับ เป็นตลับที่นะครับเหลือนะพี่นะผมเอามาใส่ให้ครับแล้วก็นะครับสร้อยเนี่ยเป็นสร้อยงานชุบทองนะพี่นะเป็นสร้อยสแตนเลสนะครับชุบทองนะพี่นะผมเอามาจัดชุดแบ่งปันครับพระพร้อมสร้อยแบบนี้ครับเหรียญรุ่นเนี้ยครับเป็นเหรียญเนื้อเงินช่อชัยพฤกษ์รุ่งเรืองหลวงพ่อวิชัยนะพี่นะเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับรุ่นเนี้ยครับสร้างน้อยมากๆครับแล้วก็รุ่นเนี้ยนะพี่นะ จองจากวัดเนี่ยเหรียญละ 2,000 ครับเฉพาะนะครับสร้อยเนี่ยเบิกใหม่เนี่ยต้องมีเส้นละ300นะครับกรอบเนี่ยต้องมี200ขึ้นแล้วนะพี่นะผมเอาแบบจัดโปรให้ครับเอาแบบเฉลี่ยให้เลยพี่เหรียญเนี่ยจองวัด 2,000 นะครับผมเอาชุดเนี้ยพี่ 2,200 บาทพอพี่นะ เอาไปชุดละ 2,200 บาทเท่านั้นครับช่อชัยพฤกษ์รุ่งเรืองหลวงพ่อวิชัยนะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับวันนี้ไม่เห็นค่าวันหน้าจะคิดถึงนะพี่นะเหรียญสวยมากๆครับเนื้อเงินนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีรันเล่กำกับชัดเจนด้วยนะครับต่อโค้ดงอครับเงินชัดเจนเลยนะครับรุ่นนี้ครับแล้วก็มีนะพี่นะยันอิมานินะครับกำกับชัดเจนนะครับเหรียญเนี่ยแกะบล็อกคมเลยครับเป็นนะครับภาษาขอมทั้งหมดเลยนะพี่นะเหรียญรุ่นนี้ครับเหรียญหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทนะครับช่อชัยพฤกษ์นะครับเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะพี่นะแล้วก็มีกล่องเดิมครบให้ด้วยนะครับเหรียญละ 2,200 บาทเท่านั้นนะครับ ช่อไปแล้วนะครับต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อธรรมจักรเนื้อทองแดงปั๊มนะพี่นะปี 40 หลวงปู่นะวัดหนองบัวหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระเนี่ยมาร่วมเสกด้วยนะครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บเลยครับปี 40 นะครับหลวงพ่อธรรมจักรเนี่ยเอาไปเหรียญละ200 บาทพอพี่เหรียญเนี้ยครับพระพุทธศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวชัยนาทนะครับแล้วก็เป็นพระนะครับพระพุทธที่ผมนับถือด้วยนะครับเพราะว่าผมนะพี่นะบูชาครับห้อยมาตั้งแต่เด็กนะครับเรียกง่ายๆเลยครับสมัยก่อนเนี่ยพี่ท่านใดนะครับมีลูกเนี่ยส่วนมากเขาจะให้ห้อยหลวงพ่อธรรมจักรนะพี่นะฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อธรรมจักรนะครับชาวชัยนาทเนี่ยส่วนมากก็จะฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อธรรมจักรกันนะพี่นะพระพุทธศักดิ์สิทธิ์ขอได้ไหว้รับนะครับเอาไปเหรียญละ200นะครับรุ่นนี้ครับหลวงพ่อธรรมจักรวัดธรรมมูลนะพี่นะแล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับรูปครึ่งองค์หลวงพ่อกวยนะครับรูปบานนี้ครับเป็นรูปครึ่งองค์หลวงพ่อกวยปี 2566นะพี่นะตอกยันโมเด้งๆเลยนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังหนุมานเชิญธงครับบานนี้มีตำหนินิดหน่อยนะครับขอพี่ๆรับสภาพได้ละกันนะพี่นะบานนี้เนี่ยเขาจะมีนะครับคราบกาวเนี่ยเปื้อนเดิมๆมาจากวัดนะพี่นะอาจจะมีคราบกาวตรงนี้นิดหน่อยครับอาจจะมีคราบกาวเปื้อนตรงนี้ครับนิดหน่อยนะพี่นะขอพี่ๆรับสภาพได้ละกันครับบานนี้เนี่ยผมเฉลี่ยแบ่งให้ครับปกติเนี่ยถ้าเกิดสวยๆเนี่ยผมจะเปิดอยู่บานละ300ครับบานนี้เนี่ยผมขอบานละ200พอพี่มีคราบกาวนิดหน่อยนะครับแบ่งให้พี่ไปบูชานะพี่นะด้านหลังเนี่ยเป็นหลังแผ่นยันหนุมานครับแผ่นยันเนี่ยเรียบสวยเลยครับแต่มีคราบกาวนิดหน่อยนะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการรูปยันคู่นะครับปี 2566 เหมือนกันนะครับหลังหนุมานเชิญธงครับบานนี้เนี่ยสวยกิ๊บเลยนะครับหลังแผ่นยันเต็มเลยนะครับรูปนะพี่นะยันคู่นะครับหลังหนุมานเชิญธงนะครับมีหลายท่านนะครับถามหาเป็นจำนวนมากเลยครับรูปยันคู่นะครับน่าเก็บนะพี่นะแล้วก็บานนี้ครับเป็นฟิล์มออกฟิล์มเข้มด้วยนะครับเอาไปบานละ350พอพี่บานนี้ครับยันคู่ปี 66นะพี่นะแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการรูปนะครับหลังข้างฝานะครับปี 66 เหมือนกันนะครับบานนี้เนี่ยยังเก็บได้อยู่ครับเอาไปบานละ200นะครับหลังข้างฝาหน้าหนุ่มปี 66นะครับบานละ200บาทเท่านั้นนะพี่นะหลังข้างฝาไปแล้วนะครับมาที่เสกแหวนนะครับ ปี 66 เหมือนกันนะครับเสกแหวนรุ่นนี้ครับหลังหนุมานนะครับบานนี้เนี่ยผมก็แบ่งให้นะครับบานละ200บาทเท่านั้นนะพี่นะรูปหลวงพ่อกวยเสกแหวนนะครับรูปเสกแหวนไปแล้วครับต่อมาครับมาที่สายหลวงปู่นะกันบ้างครับผมมีล็อกเก็ตเสมาหลวงปู่นะวัดหนองบัวมาแบ่งปันกันด้วยครับวันนี้เนี่ยผมจัดโปรโมชั่นให้เลยครับก่อนนะพี่นะปีใหม่นะครับ ใกล้ปีใหม่แล้วพี่วันนี้ผมจัดโปรให้นะครับล็อกเก็ตรุ่นเนี้ยครับเป็นล็อกเก็ต95 ปีหลวงปู่นะนะครับครอบเศียรพ่อแก่นะครับบรมครูแบบนี้ครับออกในปี 2553 นะครับล็อกเก็ตเสมาเนี่ยหายากมากๆครับองค์เนี้ยนะพี่นะจองจากวัดสมัยนั้นเนี่ยองค์ละ500เลยครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีนะพี่นะปั๊มนะครับอักขระยันหลวงปู่นะเนี่ยชัดเจนครับแล้วก็มีเกศามีตะกรุดนะครับจานมือหลวงปู่นะด้วยนะครับปกติเนี่ยผมจะแบ่งอยู่นะครับองค์ละ350นะวันนี้เนี่ยผมขอองค์ละ250 บาทพอพี่รุ่นเนี้ยครับล็อกเก็ตหลวงปู่นะนะพี่นะลูกศิษย์หลวงปู่สุขนะพี่นะท่านนะครับเป็นลูกศิษย์รุ่นสุดท้ายของหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะครับเอาไปองค์ละ250 บาทเท่านั้นครับล็อกเก็ตรุ่นเนี้ยนะพี่นะด้านหลังเนี่ยมวลสารเก่านะครับครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการเหรียญหนองตะแก้ว56นะครับเหลืออยู่เหรียญเดียวนะครับเหรียญเนี้ยครับเหรียญหลวงพ่อกวยหนองตะแก้วนะครับหลังยันไตรสรณคมปี56นะพี่นะเหลืออยู่1เหรียญแล้วนะครับเหรียญรุ่นเนี้ยครับเอาไปเหรียญละ200 บาทพอพี่เหรียญรุ่นเนี้ยครับหลวงพ่อเกาะร่วมเสกด้วยนะครับหลวงพ่อพาก็มาร่วมเสกด้วยครับรุ่นเนี้ยครับเหรียญนะพี่นะยกช่อฟ้าอุโบสถหลวงพ่อกวยวัดหนองตะแก้วนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อกำจัดก็มีครับเป็นเหรียญเสมานะครับหล่อโบราณนะครับรุ่นนี้ครับรุ่น1นะครับปี54นะครับหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสักจังหวัดชัยนาทนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญหล่อนะพี่นะเอาไปเหรียญละ150พอพี่เหรียญเนี้ยครับเหรียญทรงเสมาหลวงพ่อกำจัดนะพี่นะด้านหลังอักขระยันนะครับ150 บาทเท่านั้นครับเหรียญเนี้ยครับเหรียญหล่อนะพี่นะแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับ แหวกม่านนะครับแหวกม่านหลวงพ่อวิชัยเนี่ยณตอนนี้เนี่ยผมเหลืออยู่2องค์สุดท้ายแล้วนะครับแหวกม่านรุ่นนี้ครับเด่นทางด้านนะครับแหวกภัยแหวกอุปสรรคนะครับเป็นพระแหวกหน้าแหวกม่านนะครับพระแหวกม่านเนี่ยพิมพ์คะแนนนะครับรุ่นนี้ครับ พระแหวกม่านพิมพ์คะแนนครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับแบ่งให้นะครับองค์ละ150 บาทพอพี่แหวกม่านหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทนะพี่นะแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการเหรียญหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญหลวงปู่อิ่มนะพี่นะเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับเนื้อทองแดงซาตินนะพี่นะลงยาเขียวนะครับปี66นะครับเหรียญนี้เนี่ยสวยมากๆนะครับหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับหลานแท้ๆนะครับหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะพี่นะรุ่นนี้ครับปี66นะครับหลังอักขระยันเกาะเพชรนะครับเหรียญสวยกิ๊บเลยครับรุ่นนี้ครับลงยาเขียวเนี่ยเอาไปเหรียญละ150พอพี่เหรียญเนี้ยครับเหรียญหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะพี่นะแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการเหรียญหลวงปู่จื่อวัดเขาตะเงาะนะครับรุ่นนี้จะเป็นเหรียญสร้างตัวนะครับรุ่นสร้างตัวนะครับหลวงปู่จื่อวัดเขาตะเงาะนะครับเหรียญเต่านะครับองค์นี้เนี่ยรันเลข366ด้วยนะครับเอาไป150เหมือนกันครับเหรียญเต่านะครับหลวงปู่อิ่มรุ่นสร้างตัวนะพี่นะแล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการเหรียญเต่าหลวงพ่อหวั่นกันบ้างครับเหรียญรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญเต่าฉลองวิหารหลวงปู่จันทร์นะครับ เหรียญเต่าฉลองวิหารหลวงปู่จันทร์วัดคลองคูนนะพี่นะหลวงปู่จันทร์ท่านเนี่ยเป็นนะครับเจ้าอาวาสนะครับรูปที่1นะครับของวัดคลองคูนนะครับแล้วก็นะครับหลวงพ่อหวั่นท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของท่านนะพี่นะ รุ่นนี้ครับหลวงพ่อหวั่นจัดสร้างนะครับเหรียญเต่าแบบนี้ครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนจังหวัดพิจิตรนะครับออกปี61เนี่ยเอาไปองค์ละนะครับเอาไปองค์ละ150พอพี่รุ่นนี้ครับ150 บาทส่งฟรีนะพี่นะเหรียญเต่าหลวงพ่อหวั่นนะครับแล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับเหรียญมหาเศรษฐี88หลวงปู่พิงค์นะครับหลวงปู่พิงค์ขันติพะโลสายหลวงพ่อเงินครับสายเพชรบูรณ์นะพี่นะ รุ่นนี้ครับด้านหลังยัน5ด้วยนะครับเหรียญหลวงปู่พิงค์นะครับแล้วก็องค์นี้เนี่ยออกขยื่นขยื่นนะครับผมมีมาแบ่ง2เหรียญนะพี่นะปี58ครับเหรียญมหาเศรษฐี88หลวงปู่พิงค์นะครับ รุ่นนี้ครับเกจิร่วมเสกหลายคณาจารย์ครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเนี่ยมาร่วมเสกด้วยนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูณท่านก็มาร่วมเสกด้วยนะครับแบ่งให้เหรียญละ150พอพี่เหรียญเนี้ยนะครับแล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการเสมานะครับ รุ่นนี้จะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นนะครับนิรันตรายครับเสมาพุทธซ้อนอาจารย์ทิมนะครับหลวงพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะครับท่านเป็นผู้ปลุกเสกนะครับรุ่นนี้ครับ สวยมากๆนะพี่นะรุ่นนี้ครับด้านหลังอาจารย์ทิมนะครับรันเลขชัดเจนเหลืออยู่1องค์นะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงหน้ากากอัปปาก้านะครับเนื้อทองแดงหน้ากากอัปปาก้าครับอาจารย์ทิมแบบนี้ครับหลวงพ่อท่านเขียวเสกนะครับเอาไปเหรียญละ250พอพี่เหรียญเนี้ยครับปกติเนี่ยจะเปิดอยู่300นะครับแบ่งให้250พอพี่รุ่นนี้นะครับเสมาเลื่อนสมณศักดิ์นะพี่นะหลวงปู่ทวดอาจารย์ทิมนะครับแล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการเหรียญอุดมทรัพย์นะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญอุดมทรัพย์หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ปี 2565 เนื้อทองเหลืองนะครับ องค์นี้ครับด้านหลังท้าวเวสสุวรรณครับแล้วก็เป็นเหรียญทรงจำปีนะครับด้านหน้าครับเป็นองค์หลวงพ่อทองนั่งเต็มองค์เนี่ยเอาไปองค์ละ150นะครับองค์นี้ครับแบ่งให้องค์ละ150บาทพอพี่แล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการนะครับนางพญานะครับของนะครับหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อยนะครับยุคต้นนะครับระหว่างปี 2549-50 ครับเป็นเนื้อดินทองเขาพนมพานะครับแล้วก็อุดผงมวลสารเก่าด้วยนะครับองค์นี้ครับ อุดมวลสารเก่าครับนางพญานะพี่นะรุ่นนี้ครับเนื้อนะครับ ดินทองเขาพนมพาครับองค์นี้เนี่ยมีเกศาเยอะมากครับมีเกศาหลวงพ่อนงเนี่ยเยอะมากนะครับท่านใดปิดนะครับท่านแรกเนี่ยผมให้องค์ที่มีเกศาเยอะไปนะครับแล้วก็องค์นี้เนี่ยมีนะครับพลอยเสกเยอะด้วยนะครับเอาไปองค์ละ150พอพี่ปกติจะเปิดอยู่องค์ละ200นะครับรุ่นนี้ครับแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับเหรียญพ่อปู่เสือกาฬสิทธิ์ฤาษีหลวงพ่อเกาะนะครับ เป็นเหรียญนะครับรุ่นล่าสุดปี68นะครับพ่อปู่เสือกาฬสิทธิ์ฤาษีหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอปลุกเสกนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญสวยครับด้านหลังเนี่ยเป็นอักขระยันต์ครับนะโมพุทธายะแบบนี้ครับเป็นอักขระยันต์ที่หลวงพ่อเกาะท่านนะครับเป็นผู้ออกแบบเองนะครับณชาลีติแบบนี้พี่นะสวยมากๆนะครับรันเลขชัดเจนสร้างน้อยครับสร้าง 1,000 เหรียญนะครับรุ่นนี้ครับแบ่งให้นะครับเหรียญละ250พอพี่เหรียญนี้ครับเหรียญนะครับเสมาพ่อปู่เสือกาฬสิทธิ์ฤาษีหลวงพ่อเกาะนะพี่นะ แล้วก็ต่อมาเลยนะครับมาที่รายการเหรียญนะครับมหาปราบนะครับบูชาครูของนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนครับผมมียอดมาแบ่งปันคู่หนึ่งนะครับขอเปิดยกคู่ให้ละกันพี่ปกติเนี่ยเนื้อทองเหลืองเนี่ยเปิดแยกเนี่ยผมจะเปิดอยู่องค์ละ200นะครับแล้วก็ทองแดงเนี่ย150นะคู่นี้เนี่ยผมจัดโปรให้เลยครับเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับเหรียญมหาปราบบูชาครูครับเป็นเหรียญทันพระวันเสกครับแต่ย้อนยุคนะครับเหรียญมหาปราบนะครับรุ่นนี้ครับเป็นเหรียญย้อนมหาปราบครับเรียกง่ายๆนะครับย้อนมหาปราบรุ่นแรกปี56ครับรุ่นนี้ออกปี63นะครับ ด้านหลังหนุมานครับใช้แทนมหาปราบได้ครับมหาปราบตอนนี้เล่นหากันหลักพันครับรุ่นแรกนะครับองค์นี้จะเป็นเหรียญมหาปราบบูชาครูรุ่น2นะครับเหรียญสวยแกะบล็อกสวยมากๆนะครับผมจะมีเนื้อรมดำกับเนื้อทองเหลืองแบบนี้ครับขอเปิดเป็นคู่ให้ละกันพี่ช้าหมดนะครับคู่นี้เนี่ยผมขอคู่ละ200บาทพอพี่ ขอคู่ละ200ครับจัดโปรให้เลยครับมีมาแบ่ง2คู่นะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญหลวงปู่นะนะครับยืนถือไม้เท้านะครับรุ่นนี้ครับเนื้อทองเหลืองครับเป็นเหรียญหลวงปู่นะวัดหนองบัวนะครับ ด้านหลังอักขระยันต์แบบนี้ครับปี 2543 นะพี่นะทำดีมีศีลแบบนี้ครับสวยมากๆครับเหรียญหลวงปู่นะนะพี่นะเหรียญนี้เนี่ยเอาไปเหรียญละ111 บาทพอพี่แบ่งปันให้เลยครับเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยครับเหรียญยืนถือไม้เท้าหลวงปู่นะวัดหนองบัวนะพี่นะโอเคนะครับวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันพี่ครับเพียงเท่านี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับชอบรายการไหนนะครับแคปรูปรายการนั้นส่งมาให้ผมทางช่องทางไลน์เลยครับพี่นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับพี่ๆนะ